ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม ครับวันนี้ก็ จะมาขอบพระคุณนะครับคุณแม่เจเจนะครับผมที่ท่านเมตตานะครับ ส่งอ้อยมาให้กับศรีนวลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะป้อนให้เลยนะครับ อ่ะเด็กๆ อ่าอ้อยอ้อยสวยๆนะครับผมหวานๆอ้อยหวานๆ ก็ไม่ได้ป้อนหมดนะครับก็จะป้อนพอประมาณนะครับผมเพราะว่า เอาไว้กินหลายๆครั้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ให้กินอันนี้ก่อนแปะมาไป นี่ครับ อ้อยอ้อย อยู่ทางนู้นก็มีนะครับผมยังยังมาไม่หมด อ้อยก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็ ไม่ได้ทำนานเนาะ เวลาที่เราลงคลิปไปมันก็ไม่ค่อยจะมีอาการแจ้งเตือนนะครับน่าจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยจะได้ลงคลิปนะครับผมบางครั้ง การตอบคอมเมนต์ก็อาจจะช้า ขอโทษขออภัยนะครับแม่ๆเพราะว่าอ่าเหมือนกับทาง YouTube เนาะเขาไม่เขาไม่แจ้งเตือนให้กับเรา <laughs> เราลงคลิปไม่สม่ำเสมอนะครับผม ง่ายอร่อยไหมโอ้ยอ้อยอ้อยหวานๆนะครับผม อ้อยหวานๆเอาแก่ยุ่งหน่อยเลย แก่เชือกเอาก่อน ช่วงนี้ก็ ต่อเติมรถนะครับผมทำกระบะรถใหม่ก็เลย ไม่ค่อยจะได้มาถ่ายคลิป <laughs> วันนั้นก็ควานโต้งมาพาศรีนวลไปบ้าน <laughs> ก็ไม่ได้มัวแต่ยุ่ง กับการต่อรถนะครับผมทำกระบะ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับที่จะได้พาศรีนวลออกทัวร์ได้เดินทางนะครับเผื่อมีงานมีอะไรเนาะ นะครับผม ก็เร่งทำรถนะครับผม เป็นไงอ่าอร่อยไหมโอ้อร่อยหวานๆนะครับผม สับปะรดตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไลฟ์ <laughs> ก็ฝากแม่ๆนะครับช่วยเมตตาด้วยนะครับผม เราจะหาคะแนนค่าสับปะรดนะครับผมหนึ่งคันรถเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะได้อีกอยู่อีกสักสองวันสองสามวันนะครับผมสับปะรด ก็ ครั้งที่แล้วก็นู่นนะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบหกหรือเปล่า ครั้งนี้ก็จะมาจวบ หนึ่งเดือนนะครับผมเราก็ไลฟ์ เพื่อหาค่าสับปะรดนะครับผม นี่นะครับอ้อยอ้อยหวานๆนะครับผมนานๆจะได้กินของหวาน <laughs> ก็ไม่รีบนะครับไม่รีบเพราะว่าไม่มีไม่มีใครที่จะมาแย่งนะครับผมกินไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ลมหนาวนะครับผมทางบ้านเราก็ เกี่ยวใกล้จะเกี่ยวข้าวนาปีกันแล้วนะลมหนาวยุงก็เยอะนะครับผม ลมก็มาน้ำตาก็ไหลน้ำตาศรีนวลของเราก็ไหลนะครับ ลม ช่วงพอดีนะครับช่วงวันที่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดนะครับคุณหมอจะมาเดี๋ยวเราก็จะได้ฉีดยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงให้ ก็คงจะไม่คันสักเท่าไหร่ตอนนี้ดูดูที่เกิดแผลนะครับคือเกิดจาก การถูตัวนะครับ เพราะว่าเขาคันตัวมาก ดูเสียงเสียงเคี้ยวอ้อยครับ กรอบ โอ้โหครับผม ฟังเสียงเอานะครับแม่ๆว่าจะ ชอบมากขนาดไหนนะครับผม อ้อยเข้าปากช้างนะครับ ใครจะกล้าไปแย่งเนาะ <laughs> ใครน้องเอิร์ธไปแย่งลองไปหยาดอ้อยมั้ง
จักปะ
<laughs> น่าจะโดนงวง ลมหนาวมาแล้วนะครับ เมื่อวานเจ๊ ต้องไปเจ๊หมื่นมองมา ว่าตอน ช่วงค่ำผมไม่ได้ผมอยู่ที่ทำรถอยู่นะครับ <laughs> ขันขั้นหางแล้ววันนี้โอ้ยสงสัยคนหางจะไม่เหลือแล้วมั้ง รุดวอไปมั้งมั้ง <laughs> สงสัยจะ ถอนคนหางให้ โอ้ลมแรงลมแรง อากาศนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับมีเมฆเยอะเลยนะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดไปหลายวันนะครับ ก็ไม่เฉอะแฉะเนาะทางเข้าก็โอเคนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่เจเจมากๆเลยนะครับ ที่ท่านเมตตาก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ กิจการการงานการเงินนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบคลิปไว้เพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ